สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Brood War Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณ Holder Roger 1นะน่าจะอ่านเป็นนี่แหละฮะ Holder Roger 1 เล่นเป็นโปรตอสสีส้มนะที่ฝั่งขวานะครับผม ส่วนตรงนี้คุณ Chip and Dip นะฮะเล่นเป็นโปรตอสเช่นกันนะแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับที่ฝั่งซ้ายนะฮะ อยู่ใน map Radiant นะครับผมซึ่งผมเปิด map ดีกว่านะฮะ จะได้เห็นชัดๆนะครับว่าทั้ง map มันเป็นอย่างไรนะฮะมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ ก็เป็นแมตช์ PVP กันอีกครั้งหนึ่งนะก็คือ Protoss เจอกับ Protoss นะฮะอันนี้เขาก็คุยกันก็ปล่อยเข้าไปนะ ฝั่งคุณโรเจอร์ก็เหมือนกับว่าจะถามว่าฝั่งคุณชิปเอนดิปเป็น smurf หรือเปล่านะประมาณนี้แต่ว่าผมจำ MMR ของคู่นี้ไม่ได้นะว่าเขา MMR เท่าไหร่กันนะฮะ ตรงนี้ pylon มาแล้วนะฮะ แล้วก็ยังไงครับฝั่งสีโอ้สีน้ำเงินนี่สร้างไกลหน่อยนะฮะ จริงๆสามารถ wall บ้านได้นะแต่ว่าข้อเสียคือมัน คือ wall ก็จริงนะแต่ว่ามันก็ต้องเหลือรูให้ unit เดินผ่านด้วยนะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง wall แล้วดีแล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรนะฮะมีแต่ไข่ zerg ซึ่งสร้างมาไว้ทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ถามตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะฮะคลิปนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะฮะ โอเคฝั่งสีน้ำเงินถามคืนนะว่าเป็น smurf หรือเปล่าเนี่ยถามฝั่งสีส้มนะโอ้แล้วสีส้มเปิดด้วย double gateway นะครับผม ว้าวน่าสนใจนะฮะจะเล่นแนวไหนเอ่ย double gateway แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ขึ้นแก๊สนะฮะ gateway ปุ๊บขึ้นแก๊สนะครับผม ต่อไปก็น่าจะเป็น Cybernetics Core นะฮะเพื่อที่จะเปิดเป็น Dragoon นะฮะ ยังไงดึงมาแล้วฮะ มาลงตรงไหนเอ่ยเอา หยุดนิ่งฮัลโหล ทำอะไรครับเนี่ยเงินไม่พอเหรอเฮ้ยไม่น่าใช่นะ Cyber Core มัน150เองไม่ใช่เหรอนั่นไงลงแล้วนะ โอเคครับ Assimilator มาแล้วนะต้องเก็บแก๊สเลยอ๋อน่าจะดึงมาเผื่อเก็บแก๊สไว้ละมั้งยังไงแบบไหนตรงนี้มาเปิดอ๋อ pylon โอเค เข้าใจได้ไม่ยากนะฮะณจุดนี้Zealot ออกมาแล้วนะฮะตัวแรกสำหรับฝั่งสีน้ำเงินนะฮะส่วนตรงนี้สีส้มก็ scout อยู่นะ เหมือนยังไม่รู้นะว่า เขาอยู่ฝั่งไหนนะเขาดูมุมมองสีส้มหน่อยสิสีส้มสีส้มส้มส้มฮัลโหล เย้ย อันนี้คือมุมมองของฝั่งสีส้มนะเขาเห็นแบบนี้นะครับ นี่ ก็ยังไม่รู้นะฮะคือฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยจริงๆอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าสีส้มนี่ก็ scout ไปก่อนนะฮะอย่างที่เคยบอกนะฮะคือ StarCraft ภาคแรกเนี่ยมันจะไม่ได้บอกนะว่าใคร spawn อยู่จุดไหนนะ ประมาณนี้นะครับ โดยเฉพาะ map นี้เนี่ยซึ่งเป็น map 4-4นะเอ้ย map 2-2นะก็คือผู้เล่น4คนนะ1 2 3 4แบบนี้นะก็ต้อง scout ดูนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็มุมมองของฝั่งสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็ คงจะเห็นแล้วล่ะว่าเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับผม โอเคแต่ว่าตอนนี้นี่ก็ยังไงครับส่ง probe เข้ามาอีกนะฮะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบอภินิหารมากเลยนะ ไข่ zerg อยู่นอก creep แล้วไม่แตกเนี่ย โอเค ตรงนี้ส่ง probe มายืนรอ ยังไงครับ จะทำอะไรครับฝั่งสีน้ำเงิน ไม่ทราบนะเนี่ย น่าสนใจ ผมคลิกที่ชื่อสีส้ม เอา มันก็เป็นของสีส้มนี่หว่า แล้วทำไมผมคลิกที่ชื่อสีน้ำเงินแล้วเมื่อกี้มันนี่ไง พอคลิกที่ชื่อสีน้ำเงินแล้วมันเป็นมุมมองของฝั่งสีส้มอ่ะแปลกๆนะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจว่า bug replay หรือเปล่านะ โอเค ต้องคลิกให้โดนด้วยนะ เอาอันนี้ไม่โดนแล้ว ยังไง ยังไง แบบไหน ฮึบ ฮัลโหล เอ้ย อ่ะ ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ แต่ในกรณีแบบนี้ใช้วิธีนี้เลยละกันนะ <laughs> จบนะครับ โอเค ช่วงนี้ โอ้โห ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะ เล่น1 base กันอยู่นะครับ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ลง double gateway แล้ว แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย pylon นะ ตรงนี้ก็ robo โอ้ ต่อเป็น robo นะ เอ้ย อะไรเข้ามา น่าจะ probe นะ จังหวะเมื่อกี้แล้วตรงนี้มี probe ของสีน้ำเงินลอยอยู่ ไม่ใช่ลอยอยู่ รออยู่นะ ตรงนี้นะฮะ สีส้มไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า น่าจะไม่เห็นนะ เพราะว่าถ้าเห็นแล้วก็คงจะดึง unit เข้ามาโจมตีแหละ โอ้ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า Dragoon มันมีแอนิเมชันเงาด้วย พูดถึงแล้วไหนขอดูแบบกราฟิกคลาสสิกซิ อ๋อ โอเค เงาขยับอยู่ โอเค เข้าใจได้ กลับมาเป็นกราฟิก remaster ดีกว่านะ <laughs> ตรงนี้ว่าไงครับ แล้วแต่ฝั่งสีส้มนี่เขา scout เจอหรือยังเนี่ย ยังไม่เห็นเลยนะ ไหนเขาดูมุมมองฝั่งสีน้ำเงินสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สีส้ม scout ยังไม่เจอเหรอ แต่ว่าสีน้ำเงินนี่รู้แล้วนะว่าสีส้มอยู่ฝั่งนี้นะฮะ เฮ้ย แปลกๆนะฝั่งสีส้ม ไหนเขาดูซิ มุมมองสีส้ม ผมต้องคลิกยังไงวะเนี่ย นะฮะ โอเค ฝั่งสีส้ม สีส้มก็ยัง scout ไม่เจออีกนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เอาสีน้ำเงินเห็นแล้วนะว่าสีส้มเคลื่อนทับแล้วนะครับ ตอนนี้มี อ้าว มี probe ของสีน้ำเงินมารออยู่ตรงนี้ ไหนเขาดูมุมมองฝั่งสีส้มสิ มอง ต้องคลิกยังไงเนี่ย อ๋อ อย่างนี้เหรอฮะ โอเค สีส้ม เอ้ย สีส้มต้องเห็นแล้วสิ เพราะว่าเขาเหมือนว่าเมื่อกี้เขาส่ง probe เข้ามา scout เนาะ นะครับ ตามนี้นะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยสีส้มเข้ามาแล้วนะครับ สีน้ำเงินนี้ว่าไงครับ เสียงฟ้าร้องคำราม ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับผม คือตอนที่ผมกดอัดเนี่ยฝนมันยังไม่ตกนะฮะ แต่พอผมกดปุ๊บเนี่ยฝนมานะฮะ <laughs> นะครับ ก็ขออภัยนะครับผม ตรงนี้ ฟ้าร้องคำรามดังมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปะทะกันแล้วนะครับ ผู้เล่นทั้งสองฝั่ง โอ้โห โอเค เหมือนว่าคำว่าปะทะนี่จะหมายความว่าฝั่งสีน้ำเงินเป็นฝ่ายยิงอยู่ฝ่ายเดียวนะ เพราะตอนนี้สีส้มนี่กระดึบออกแล้วนะฮะ บอกไม่ไหวนะ คือจริงๆเนี่ยเข้าได้อยู่นะ แต่ว่ามีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คืออย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งสีส้มนี่อยู่พื้นที่ ด้านล่างนะ อยู่ low ground นะ มันไม่คุ้มค่านะ ตรงนี้เอา observer สีน้ำเงินมาแล้วนะ ในมุมมองฝั่งสีส้มว่ายังไงเอ่ย ก็น่าจะเห็นวิ่งผ่านไปแหละ นะฮะ ก็คงจะเห็นอยู่นะ แต่ตอนนี้โอเค ฝั่งสีน้ำเงิน เย้ย ว่าไงฮะ มุมมองฝั่งสีน้ำเงินทำไมผมต้องคลิกยังไงวะเนี่ย โอเค แบบนี้ใช่ไหม ส่ง observer มา โอ้ มา scout นะ โอ้ เจอเต็มเลยนะครับ จังหวะนี้ เห็นหมดเลย Nexus นู่นนั่นนี่ Triple Gateway นะฮะ ตรงนี้ส่วนฝั่งสีส้มก็ได้เลิกลง base 2สักทีนะ ในขณะที่สีน้ำเงินยังลง base 2ไม่ได้นะฮะ ถ้าจะมาลง base 2ตรงนี้เนี่ย ยังไงยังไงก็ไม่ได้นะครับ ต้องไปลงที่อื่นนะ อย่างเช่นบนนี้ หรือไม่ก็เหมือนจะส่ง probe ไป วางตรงไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย Dragoon กับ Zealot นี่แบบ รอต้อนรับอยู่เลยนะ เดี๋ยวนะ แล้วเขามี Robotic Facility เขาไม่กด Reaver มาเหรอ จริงๆ Reaver นี่เป็น unit ที่ควรสร้างนะฮะ เป็น unit ที่ควรจะสร้างมากๆเลยนะครับ เพราะว่า มันโจมตีได้ไง แถมตีแรงด้วยนะ แล้วตรงนี้ โอ้ Forge ว้าว มี Forge มาแล้วนะฮะ เอาไว้อัปเกรดแล้วก็ปลดล็อก Photon Cannon ฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ ที่แน่ๆฝั่งสีน้ำเงินลงไปแล้วก็ไม่ไหวนะครับ กลับขึ้นมาส่ง Dragoon ลงไป scout อุ้ยโดนไป เกือบพังนะฮะ เลือดเหลือ 48 นะครับผม ยังดีนะฮะ ที่ยังไม่ตายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีส้มนี่ขยาย base 2แล้วนะฮะ โอ้โห production ไม่ใช่ production อะไรนะ economic เขาจะมา แรงกว่าฝั่งสีน้ำเงินนะ ตอนนี้ แต่ว่าดูจากจำนวนตัวเก็บแร่แล้วนี่ฝั่ง ทำไมฝั่งสีส้มน้อยจังอะ มีอยู่แค่ 24 ตัวเองอะ เอาดับ แต่ตรงนี้ยังไงครับ สีน้ำเงินลงมาแล้วนะ เอา observer โอเค เปิด map ดูเลยนะ โอ้โห แต่ว่าข้อเสียคือฝั่งสีน้ำเงินมันต้องไหล เขาต้องไหลลงมาเป็นสายอย่างนี้นะฮะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ส่ง Zealot เข้าไปแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะฮะ แตกหมดก่อนนะ จังหวะนี้ ต่อไปนี้ก็จะเป็นสงคราม Dragoon ล้วนๆแล้วนะฮะ เอามี Zealot ลงมาแจมด้วยนะฮะ จังหวะนี้ ยังไงครับ สีส้ม สุดท้ายแล้วสีส้มยังไงก็ต้องถอยนะ เพราะคิดว่ากำลังเสริมน่าจะมาไม่ทันนะ โอเค ลงมาแล้วแต่ก็ได้เท่านี้แหละฮะ แต่อย่าลืมนะครับ คุณมาบุกบ้านเขาเนี่ย เขาสามารถสร้าง unit มาเติมได้เร็วกว่านะ ไม่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้ฝั่งสีส้มก็ต้องถอยก่อนนะฮะ ถอยกลับมาที่บ้านตรงนี้สามารถขยายฐานได้นะ ส่วนบนนี้ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้ scout ดูนะ แล้วว่ายังไงครับ ฝั่งสีส้มกลับมารวมตัวกันตรงนี้ โอ้ มีสีน้ำเงินวิ่งตามด้วย ไม่ได้นะฮะ สีน้ำเงินคุณชิปแอนดิฟคุณ บุกเข้าไปตอนนี้นี่แตกหมดแน่นอนนะฮะ ไม่ไหวนะครับ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะฮะเมื่อกี้ แต่คิดว่าฝั่งสีส้มอาจจะต้องเล่นอย่างอื่นแล้วนะ อันนี้อะไร Ground Weapon โอ้กำลังมานะ Leg Enhancement เพิ่ม speed ให้กับ Zealot นะครับสำหรับฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ เวลาเล่นเจอ Protoss ด้วยกันเองเนี่ยคุณไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ คือยังไงยังไงเขาก็เล่น Dragoon แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้อง เตรียมกองทัพสำหรับการ counter Dragoon ไว้นะฮะ อย่างเช่น Zealot นี่เป็นต้น แต่ว่า Zealot เนี่ยถ้ามันจะมีประสิทธิภาพมันต้องอัปเกรด speed นะอย่างที่เห็น แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มก็จะเล่น Dragoon เอ้ยไม่ใช่เล่น Zealot เช่นกันนะฮะ ตอนนี้กดมาอยู่นะฮะ2ตัว โอเค Dragoon กำลังมานะฮะอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ base 2มาแล้วมีการวางป้อมด้วยนะครับ อันนี้น่าจะวางไว้เผื่อดักobserver นะฮะ Photon Cannon นะฮะ STS กับ STA คืออะไรครับ อันนี้ไม่ทราบนะฮะ Anti Surface หรือเปล่า โอเค ตรงนี้เอาวางอีกป้อมหนึ่งเอาแล้วตัวเก็บแร่มันเข้าไปติดในนี้ probe มันออกไม่ได้ครับผม ฮัลโหล โอ้โห เสียหายเลยนะเนี่ย คนงานติดอยู่ในนี้เนี่ย ประเด็นก็คือ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะ คือ StarCraft ภาคแรกเนี่ย เอาจริงๆ มันก็เป็นเกมยุคเก่านะ ตั้งแต่ปีเท่าไหร่ 1998 ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้เขาแค่มาปรับกราฟิกให้มันดูสวยงามขึ้นเฉยๆนะ คือระบบ AI ระบบการค้นหาเส้นทางของพวกตัว AI เนี่ยมันก็ตามยุคตามสมัยนะ เพราะฉะนั้นบางทีมันจะแบบเข้าไปติดตรงนั้นเข้าไปชนตรงนี้บ้างนะฮะ นั่นแหละครับ ถ้าคุณไม่ไมโครก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะเนี่ย <laughs> นะครับ เป็นอะไรที่ ตลกนะเอาจริงๆแต่ก็ตามยุคตามสมัยนั่นแหละ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าเกม StarCraft ภาคแรกเนี่ย คุณจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไมโครเยอะกว่าภาค 2 มากๆเลยนะ คือมือคุณต้องเร็วอะ มือต้องเร็ว มือต้องแบบ นั่นแหละดีนะฮะถ้าเทียบกันแล้วนี่คือคุณ เล่น StarCraft ภาค 2นี่คือแทบจะเป็นง่อยอยู่แล้วนะฮะ ส่วนภาคแรกนี่ก็คือ โอ้โห ขยับนิ้วแบบสุดยอดมากเลยนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ตรงนี้ฝั่งสีส้ม เฮ้ย มี Scarab มีหนอนยักษ์มาแล้วอยู่ไหน อ๋อ อยู่บนนี้ กดสร้าง Scarab ไปเลย โอเค มี Reaver แล้วนะ เป็น unit ที่ดีงามมาก แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกำลังอัปเกรดขึ้น armor ด้วยนะฮะ ตอนนี้ Attack มาแล้วบวก1นะฮะ Face Disruptor ตอนนี้ก็เป็น 20บวก2แล้วนะฮะ โอเค ปะทะกันแล้วนะครับ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะจังหวะนี้ มาดูกันนะครับว่าใครจะชนะ ใครจะแพ้นะฮะ แต่ที่แน่ๆในฝั่งสีส้มนี่มี Reaver นะฮะ เป็น unit ที่เอาไว้ counter Dragoon ได้ดีเลยนะฮะ แต่ในกรณีที่แบบ Dragoon ไม่เยอะนะฮะแต่ตอนนี้นี่รู้สึกว่าฝั่งสีส้มนี่ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะสีส้มเขามีอัปเกรดไหมไม่มีนะฮะ โอ้โหเสียเปรียบทางด้าน damage นะฮะ อย่างเดือดเลยเรียบร้อยนะครับผมโอ้สีส้มแตกนะฮะเหลืออะไรครับ Dragoon มาเติมอีก3ตัวยังไงก็ไม่ทันนะฮะตอนนี้สีน้ำเงินเข้ามาจ่อหน้าบ้านแล้วนะครับ โอ้โห แล้วในยานนี้มีอะไร Reaver 1ตัวโอเคปล่อยลงมาแล้ว Reaver มี Scarab อยู่แค่2ลูกปล่อยไปแตก2นะ Reaver นี่มันโจมตีเป็น area damage นะฮะซึ่งเหมาะสำหรับการเคลียร์ฝูงใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะอย่าง Dragoon ของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาจะมาเติมไม่ทันแล้วนะฮะ จังหวะนี้เอาแตกสิครับเรียบร้อย โอ้โห นิดเดียวจริงๆนะฮะ ของสีน้ำเงินเหมือนแบบว่าจะรอให้กองทัพมาพร้อมก่อนนะแล้วค่อยบุกทีเดียวแต่ว่าทีนี้ ประเด็นก็คือ นั่นแหละครับการที่รอกองทัพมาพร้อมนะฮะ มันเขาเรียกว่าอะไรมันช้านะฮะ คือมาจอดอยู่หน้าบ้านแล้วอ่ะคือจังหวะที่ปะทะกันเมื่อกี้นี่คือ ฝั่งสีส้มนี่คือเสียหายมากแล้วจริงๆอ่ะตัวเองสามารถที่จะบุกเข้าไปแล้วก็ชนะได้เลยนะแต่ก็ไม่นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีส้มวางป้อมไว้แล้วในแนวแรกด้วยนะฮะ3ป้อมนะจุดนี้นะครับผม โอ้โห วางกันไว้เผื่อแบบฝั่งสีน้ำเงินมา drop Reaver นะแต่ว่าสีน้ำเงินเขาไม่เล่น Reaver นะ แต่ตอนนี้เขาขึ้น Templar Archives แล้วนะฮะ ก็ไม่แน่อาจจะเป็น High Templar หรือ Dark Templar นะฮะ เพราะ Templar Archives ในเกมภาคแรกเนี่ยมันปลดล็อกทั้ง HT กับ DT นะฮะ นั่นแหละครับโอ้ตรงนี้มีแสงสว่างด้วย งานแสงเงา งานดีนะฮะสำหรับเกม remaster นะครับผม <laughs> แล้วตรงนี้ว่าไงครับลงอะไรเพิ่มเติมครับป้อมปืนนะฮะโอ้โหคิดว่าตัวเองน่าจะสู้ไม่ไหวนะฮะยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องสร้างป้อมนะฮะป้อมต้องมาช่วยแล้วครับจังหวะนี้ ส่วนตรงนี้ Reaver มาแจม Scarab 100บวก25ยังไงครับเนี่ย ตรงนี้ปึ๊บว่าแต่เขาอัปเกรดอะไรแล้วบ้างอ่ะดูไม่ออก <laughs> มันไม่มีให้ดูนะว่าเขาอัปเกรดอะไรแล้วมีแต่ว่าดูได้แค่ production นะ ไม่เหมือนภาค2เลยอะอยากให้เขาอัปเดตใหม่อยู่นะแบบ คือตัว replay นี่แบบเหมือน ภาค2เป๊ะๆเลยอะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้เอ้าสีส้มจะส่งอะไรส่ง probe ออกไปทำอะไรครับ expand นะฮะจังหวะนี้เอาส่ง Dragoon มาตามเลยฮะโอเคเรียบร้อย จังหวะนี้สีน้ำเงินไหลลงมาแล้วครับเป็นโอ้โห Zealot กับ Dragoon อย่างเยอะเลยฮะ ส่ง Zealot เข้าไปแทงก่อนนะฮะโดน Reaver แล้วตรงนี้ยังไงครับ จำนวน unit ประมาณนี้โอ้โห อย่างเยอะเลยนะฮะตรงนี้สีส้มอุ้ยสีส้ม หายนะครับมี Reaver อยู่ด้านบนแล้ว Scarab ค่อยๆปล่อยมาทีละลูกโอ้โหแล้วมันยิงช้าด้วยนะ Reaver ประมาณนี้นะครับโอเค Dragoon ไม่สนใจแล้วฮะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินไหลขึ้นไปแล้วตรงนี้สีส้ม Dragoon สีส้มกับ Zealot สีน้ำเงินเนอะ ตอนนี้ Reaver ไปแล้วนะฮะสีส้มบอก GG แล้วนะครับไม่ไหวนะฮะโอ้โห จังหวะนี้คุณโฮลเดอร์โรเจอร์1ได้กดออกเกมไปแล้วนะฮะ แบบเดือดมากเลยนะฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย <laughs> ขนาดสีน้ำเงินไม่ใช้ริเวอร์นะฮะยังชนะได้นะครับแต่คิดว่าฝั่งสีส้มนี่น่าจะเสียเงินไปกับการสร้างริเวอร์นี่แหละเขาเลยไม่มี unit ไว้ ต่อสู้นะฮะประมาณนี้นะครับ แต่ฝั่งสีน้ำเงินนี่ใช่อย่าง <coughs> ข้อดีอย่างหนึ่งคือฝั่งสีน้ำเงินเขาอัปเกรดด้วยไงบวก1 damage บวก1เกราะนะฮะ ทำให้ unit เขาถึกขึ้นนะประมาณนี้นะครับผม สรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณชิปเอนดิฟฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ